มาถึงเกมที่ 2 นะครับ เราจะมาแข่งขันกันที่นี่ครับ ถนนคาโรสุครับ เป็นถนนที่ดังที่สุดในเกาหลีขนาดนี้ครับ
โอ้
แต่ภารกิจแรกนะทีมเราก็อ่อยให้ก่อนนะคะทีมเราบอกว่านำไปแบบไม่กี่คะแนนนะบอกๆเนาะใช่ไหมคะพวกเราใช่ใช่
อย่ามาทำเป็นเสียงดังโวยวายโหวกเวกยุกยิ่งยุ่งย่างอยู่ได้ เอางี้ดีกว่านะคะ อธิบายเกมดีกว่า
สำหรับกติกาเกมที่ 2 นะครับ
ครับ
อยู่นู่นครับ
กติกาเกมฮัมซามิดะที่แปลว่าขอบคุณ ให้ทั้งสองทีมทำให้คนเกาหลีพูดคำว่าฮัมซามิดะแล้วถ่ายรูปกลับมาให้ได้ จะนับคะแนนจากจำนวนคนที่ทำได้ มาดูครับว่าแต่ละทีมจะทำได้กี่คน
โอ้เข้าใจแล้ว
สองทีมเข้าใจแล้วนะครับ
สบายมาก
ลุยครับ
เข้าใจกติกาแล้วก็เริ่มกันเลยครับ แม่อันนี้เริ่มต้นจากหนุ่มหล่อชาวเกาหลีครับ
Language.
Okay.
Yeah, to the camera.
Thank you.
No, in Korean. In Korean language.
아,
To the camera.
감사합니다.
Yeah. Take a picture.
감사합니다.
저기요.
แล้วก็ตามมาด้วยครับ อันนี้เป็นหนุ่มเล็ก ชาวเกาหลีแม่โตขึ้นต้องหล่อแน่ๆครับคนนี้
Thank you. Hey, can you say?
One.
Yeah.
ถ่ายรูปถ่ายรูป
Say.
เย้
One. 저기요. 저기요. Can you help me a little bit?
ตอนนี้ก็มาถึงสาวๆ ที่เดินเล่นอยู่ข้างถนนกันบ้างครับ
In Korean. Can you say it again? Together. One, two, three.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
How do you say thank you in Korea?
감사합니다.
ได้แล้วหนึ่ง Can you say thank you? Can you say
ของพลอยหอวังนี้ออกแนวมาตามหาตามร้านอาหารนะครับกะว่าจะได้คนจำนวนมากๆทีเดียวเลย
Can you say?
Thank you. 고맙습니다.
สองคนค่ะ Can I take picture with you? Can you say thank you in Korea? How do you say? 감사합니다. And how?
감사합니다.
아?
고맙습니다.
고맙습니다. 고맙습니다.
Okay, can I take picture of you?
ชาวเกาหลีคงงงๆนะครับแหมพอพูดเสร็จก็ขอถ่ายรูป
감사합니다. 감사합니다.
Okay.
Thank you.
감사합니다.
에!
감사합니다.
예! 오케이.
감사합니다.
Cool, you guys.
감사합니다.
고맙습니다. 오케이. 감사합니다.
ว้าว
감사합니다.
ทั้งสองทีมเรียกว่าหาคนมาพูดคำว่าฮัมสมิดะได้เยอะพอๆกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับว่า ใครจะได้คนมากกว่ากัน แล้วใครจะชนะในเกมนี้
ครับภารกิจที่ 2 ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับงั้นโอประกาศเลยนะครับว่าทีมไหนได้เยอะกว่ากันนะครับ เริ่มจากพี่พลอยหอก่อนนะครับว่าคะแนนจะตีตื้นหรือเปล่าครับเพราะเมื่อกี้โดนนำเป็น3คะแนนนะโดนตอนนี้นับได้แล้วก็ 39 คะแนนครับ
เย้
ส่วนพี่พลอยรัตน์ครับ
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
41 คะแนน
เย้เฉือนนิดเดียวเอง
แต่ไม่ต้องเสียใจนะครับ เรายังมีอีกเกมหนึ่งครับ
อีกเกมหนึ่ง
คะแนนเต็ม 50 คะแนน
โอ้
ยังมีสิทธิ์ชนะอยู่ครับ
คะแนนสูสีแบบนี้ งั้นเกมสุดท้ายมาวัดกันไปเลยครับ Fighting
Let's party! Hola, amigo, señorita.
มาถึงภารกิจสุดท้ายนะครับ ภารกิจที่จะตัดสินว่าใครจะได้รับเงินรางวัล1 ล้านวอนนะครับ มาแข่งกันที่นี่ครับลอตเต้เวิลด์ครับ
โอ้แต่คราวนี้เราต้องไม่แพ้นะ นายโอ้กติกาเป็นยังไงคะ
กติกาเกมมาริโอฮันทั้งสองทีมจะต้องเดาใจมาริโอให้ถูกว่า ในสวนสนุกลอตเต้เวิลด์อันกว้างใหญ่ไพศาลนี้มาริโอจะเลือกเล่นเครื่องเล่นแบบไหน โดยทั้งสองทีมจะต้องไปทดลองเล่นมาดูก่อนแบบนี้ครับ แล้วถ่ายรูปกลับมาให้มาริโอตัดสินว่าทีมไหนทายถูกก่อน รับไปเลยครับ 50 คะแนน
อย่าลืมนะครับเกมนี้เป็นเกมตัดสินนะครับ ใครที่ชนะได้ไป 50 คะแนนก็ชนะเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยครับ
Not Underground Adventure ใช่ปะ
เริ่มการแข่งขันแล้วครับ ทั้งสองทีมก็เดินหาเครื่องเล่นครับ ลองเดาใจดูซิว่ามาริโอจะชอบเครื่องเล่นแบบไหน
เราจะไปเครื่องเล่น
ที่
หมายเลข3ของชั้นหนึ่งครับ เรียกว่าฟลุม
ฟลุมร้าย
เดาใจไม่พอครับ ต้องลองเล่นด้วยนะครับ
ว้าวว้ายไดโนเสาร์โอ้ไดโนเสาร์ลงแล้ว
หมื่นหัว
ไม่เล่นอันนี้แน่เลยคงไม่ใช่แล้วอ่ะ
อ๋อไม่ได้เล่นอันนี้แน่เลย
แม่มาลองเล่นทั้งแบบหวาดเสียว แล้วก็เวียนหัวแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะเดาใจมาริโอถูกต้องหรือเปล่า
ตอนนี้สองทีมก็กลับมาแล้วนะครับ พร้อมรูปถ่ายในมือโอนะครับ พลอยเล่นเกมอะไรมา
ของเราเล่นเกมหมุนหมุน
พลอยครับ
เราไปเล่นไปล่องเรือมหาสมุทรไปร่องซินแบด
ผมบอกเลยนะครับว่าสองทีมนี้ ผิดหมดเลยครับ โอ้ย มีเวลาอีก10 นาทีนะครับนี่พลอยสองพลอยไปเลยครับ
อย่างนี้ต้องไปเริ่มหาใหม่แล้วครับแม่น่าเสียดายจัง
สบายสบายสบาย ไหวไหม
รอบที่ 2 นี้ทั้งสองทีมลองเล่นเครื่องเล่นแบบที่เรียกว่าหวาดเสียวสุดๆครับ ดูท่าทางมั่นใจน่าดูครับ
ผิดอีกแล้วครับทั้งคู่เลยครับ
แต่แล้วก็ยังไม่ถูกอยู่ดีครับ ต้องเลือกเล่นเครื่องเล่นอันใหม่ทันที
Jungle Adventure
อ่ะลูกค่ะ
เราไม่รู้นะคะว่าเราจะเจออะไรนะคะ
ทั้งสองทีมเล่นกันมาแล้ว 3 เครื่องเล่นครับ มาดูครับว่าจะเดาใจมาริโอถูกหรือยัง
ว้าว
โอ้โห ครับโอ้ขอบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายที่จะตัดสินนะครับว่าใครได้เงินรางวัล1 ล้านวอนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครั้งนี้นะครับมี คนที่ถูกแล้วครับ งั้นเราก็มาเฉลยกันแล้วกันเรามีต้นฉบับอยู่นี่
ฝั่งนี้นำอยู่ แต่เราก็อาจติดของก็ได้
1 2 3
<laughs>
เราก็ทราบแล้วนะครับสำหรับทีมที่ชนะนะครับก็คือทีมของพี่พลอยหอวังครับ
เย้
รับเงินรางวัลไปเลยครับ1 ล้านวอน
รายการสุริวิภานะคะต้องขอขอบคุณน้องมาริโอเมาเร่อนะคะมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะที่พาพวกเรามาบุกถึงแดนกิมจินะคะแล้วก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณน้องๆแฟนคลับด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะและช่วง Exclusive ของเรานะคะจะไม่เกิดถ้าเกิดเราไม่มีผู้สนับสนุนใจดีเหล่านี้นะคะนั่นก็คือองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาหลีนะคะแล้วก็สายการบินเอเชียนาแอร์ไลน์ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้ามีทริปที่เหนื่อยๆแบบนี้จะส่งสองพลอยไปอีกนะจ๊ะ
ล้มตึง
ยังไม่หมดแหมเราจะมีอีกทริปหน้าไง
แต่ว่าทริปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะองค์การการส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาหลีค่ะ
แล้วก็สายการบินเอเชียนาแอร์ไลน์ค่ะ
ให้การต้อนรับขับสู้พวกเราเป็นอย่างดี
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าพุธหน้าพี่แหม่มเราจะไปกับแฟนคลับแล้วก็ไปกับเด็กดอยแล้วเราสองคนจะไปปล่อยปลาฉลามใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะเราจะไปกันทั้งหมดคุณผู้ชมค่ะเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่มีการเช่าเหมาลำที่นี่ที่เดียวกับรายการสุริวิภาค่ะเราจะไปกันทั้งหมดแล้วก็แบ่งหน้าที่กันใครจะทำอะไรบ้าง
หนูขอขึ้นไปรับเด็กดอยค่ะ
ไปด้วยไปด้วย
หนูอยากไปเห็นว่าน้องๆเนี่ยค่ะพออยู่บนดอยอยู่ในโรงเรียนเนี่ยค่ะเขาแบบน่ารักกันขนาดไหนหนูอยากไปเห็นมากเลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปกันทั้งหมดคุณผู้ชมค่ะติดตามพวกเราได้กับการเช่าเหมาลำครั้งแรกของเมืองไทยในรายการสุริวิภาวันพุธหน้าค่ะคืนนี้ขอบคุณคุณผู้ชมค่ะที่ติดตามชมและขอขอบคุณ
เสื้อผ้าจาก Closet นะคะแล้วก็เครื่องประดับจากนาดาค่ะ
เราสามคนจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมในวันพุธหน้าค่ะกับรายการสุริวิภา 5 ทุ่มค่ะสวัสดีค่ะ
สุริวิภา